รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ของ Mercedes-Benz S-Class ยังคงสืบทอดตำนานของซีดานสุดหรูที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของวงการ ผสานความหรูหรานวัตกรรมและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกันอย่างกลมกลืน มอบประสบการณ์การขับขี่ที่ทั้งเหนือระดับและใกล้ชิดผู้ใช้มากยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกได้รับการปรับแต่งอย่างประณีตเพื่อให้ดูทันสมัยและมีประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ยิ่งขึ้น เส้นสายลื่นไหลขึ้นไฟหน้าบางเฉียบพร้อม Digital Light ที่แม่นยำยิ่งกว่าเดิมกระจังหน้ามีความเรียบหรูมากขึ้นโดยยังคงเอกลักษณ์ความสง่างามไว้ครบถ้วน สัดส่วนตัวรถเน้นความไหลลื่นและภูมิฐาน ทำให้ภาพรวมดูหรูหราแต่ไม่ฉูดฉาด สื่อถึงความเป็นผู้นำผ่านความเรียบง่ายที่เหนือระดับ ระบบขับเคลื่อนของ S-Class ปี สองพันยี่สิบหก มุ่งเน้นความล้ำหน้าในด้านระบบไฟฟ้าและความประหยัดยิ่งขึ้น เครื่องยนต์หลักอย่างเบนซิน หก สูบแถวเรียง สามจุดศูนย์ ลิตร และ วี แปด สี่จุดศูนย์ ลิตร ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น พร้อมระบบ Mild Hybrid ที่พัฒนาใหม่เพื่อเพิ่มแรงตอบสนองและลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง รุ่น Plug-in Hybrid ได้รับแบตเตอรี่ความจุสูงขึ้น ทำให้สามารถขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวได้ไกลกว่าเดิม รองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบาย อัตราเร่งยังคงให้ความนุ่มนวลและต่อเนื่อง โดยระบบจัดการแรงบิดและเกียร์ที่ปรับจูนใหม่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างไร้รอยต่อ ระบบรองรับและช่วงล่างยังได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความนุ่มสบายในการขับขี่ ระบบ e-Active Body Control รุ่นปรับปรุงใหม่ตอบสนองได้เร็วยิ่งขึ้น ใช้กล้องตรวจสอบพื้นผิวถนนและแดมเปอร์แบบตอบสนองอัตโนมัติ คาดการแรงสั่นสะเทือนและแรงเฉือนก่อนจะถึงห้องโดยสาร ทำให้ผู้โดยสารแทบไม่รู้สึกถึงแรงสะเทือนบนถนน การทรงตัวในโค้งดีขึ้นและให้ความมั่นใจมากขึ้นในทุกจังหวะการขับขี่ ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้เป็นที่สุดของความหรูหราในยุคสมัยใหม่ วัสดุคุณภาพสูงได้รับการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน ทั้งหนังไม้และโลหะพร้อมตัวเลือกวัสดุยั่งยืนสำหรับผู้ใช้ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เบาะนั่งรุ่นใหม่ปรับได้หลายทิศทาง พร้อมระบบทำความร้อนระบายอากาศและนวดที่พัฒนายิ่งขึ้นห้องโดยสารด้านหลังยังคงเป็นไฮไลท์ของ S-Class โดยเฉพาะในรุ่น Executive ที่มีเบาะปรับเอนในระดับเดียวกับชั้นธุรกิจของสายการบิน พร้อมหน้าจอบันเทิงแบบแยกส่วนฉนวนกันเสียงที่ดีขึ้น และระบบควบคุมอากาศที่ละเอียดเที่ยงตรง ทำให้ผู้โดยสารด้านหลังรู้สึกผ่อนคลายเหมือนอยู่ในห้องพักส่วนตัว เทคโนโลยีภายในรถได้รับการพัฒนาไปอีกขั้น ระบบ MBUX รุ่นใหม่ตอบสนองได้รวดเร็วและฉลาดขึ้น รองรับคำสั่งเสียงที่เป็นธรรมชาติยิ่งขึ้น เข้าใจบริบทการใช้งานได้ดีขึ้น หน้าจอ โอ แอล อี ดี กลางสว่างและคมชัดยิ่งกว่าเดิม พร้อมแผงหน้าปัดดิจิทัลและระบบแสดงผลเสริมความจริง เอ อาร์ Head Up Display ที่ให้ข้อมูลชัดเจนกว่าเดิมรถสามารถเรียนรู้พฤติกรรมผู้ใช้ เช่นเส้นทางประจำการตั้งค่าเบาะหรืออุณหภูมิที่ชอบและปรับให้เองโดยอัตโนมัติผู้โดยสารด้านหลังก็ได้รับ Interface MBUX ใหม่พร้อมแผงควบคุมเฉพาะที่ใช้งานง่าย ด้านความปลอดภัยและระบบช่วยขับขี่ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ต่อยอดความล้ำหน้าด้านการขับขี่แบบกึ่งอัตโนมัติเลเวล สองบวกและเพิ่มความสามารถเลเวล สาม ในบางพื้นที่ที่กฎหมายรองรับเซ็นเซอร์กล้องเรดาร์และไลดาร์ถูกอัปเกรดให้มีความละเอียดสูงขึ้น ระบบประมวลผลใหม่ทรงพลังขึ้นให้ความปลอดภัยและความเสถียรในทุกสถานการณ์ การเปลี่ยนเลนอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วระบบช่วยหักหลบและระบบเบรกฉุกเฉินได้รับการปรับปรุงให้แม่นยำกว่าเดิม รถยังรับมือกับสภาพการจราจรในเมืองได้ดีขึ้นด้วยระบบตรวจจับทางแยกรุ่นใหม่ และช่วงเวลากลางคืนก็ปลอดภัยขึ้นด้วยระบบ Digital Light ที่สามารถฉายสัญลักษณ์เตือนบนพื้นถนนได้ การเชื่อมต่อภายในรถมีความลื่นไหลกว่าเดิม รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ แบบเต็มรูปแบบทำให้ฟีเจอร์ใหม่ๆ และการเพิ่มประสิทธิภาพต่างๆ พร้อมใช้งานเสมอระบบกุญแจดิจิทัลช่วยให้ผู้ใช้เปิดรถผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างปลอดภัย หลายโปรไฟล์ผู้ใช้สามารถบันทึกข้อมูลเฉพาะบุคคลได้ เช่นการตั้งค่าเบาะเสียงหรือไฟภายในรถระบบนำทางอัจฉริยะรองรับการคำนวณเส้นทางแบบเรียลไทม์พร้อมจัดการพลังงานสำหรับรุ่นไฮบริดอย่างชาญฉลาด ระบบความบันเทิงใหม่รองรับการสตรีมภาพความละเอียดสูง เกมและระบบเสียง Burmester สี่ ดี ที่สมจริงกว่าเดิม ความนุ่มเงียบภายในห้องโดยสารถูกพัฒนาขึ้นอีกระดับ ฉนวนกันเสียงที่ได้รับการออกแบบใหม่ เครื่องยนต์ยึดด้วยขาจับแบบลดแรงสั่น ระบบควบคุมเสียงรบกวนแบบ Active ทำให้ห้องโดยสารเงียบอย่างสมบูรณ์ ช่วงล่างปรับตัวตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ให้ทั้งความสบายและความมั่นคงในการขับขี่ ระบบเลี้ยวล้อหลังทำให้รถคล่องตัวขึ้นแม้ในพื้นที่แคบ และเพิ่มเสถียรภาพเมื่อต้องขับที่ความเร็วสูง Mercedes ยังให้ความสำคัญกับความยั่งยืนมากขึ้น ด้วยวัสดุรีไซเคิลในส่วนต่างๆ การปรับปรุงกระบวนการผลิตให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการเลือกใช้วัสดุทางเลือกโดยไม่ลดทอนความหรูหรา รุ่น Plug-in Hybrid รองรับการชาร์จเร็วทั้ง เอ ซี และ ดี ซี ทำให้การขับขี่ด้วยไฟฟ้าล้วนสะดวกและง่ายต่อการใช้งานประจำวัน การใช้งานจริงยังคงเป็นจุดเด่นห้องโดยสารกว้างสบายที่เก็บสัมภาระเพียงพอระบบปรับอากาศอัจฉริยะพร้อมการกรองอากาศละเอียดสูง ไฟส่องสว่างภายในปรับได้หลายโหมด และฟังก์ชันอำนวยความสะดวกมากมาย เช่นประตูดูดม่านบังแดดไฟฟ้าระบบน้ำหอมภายในรถและโหมดแสงตามอารมณ์การขับขี่ของ S-Class ปี สองพันยี่สิบหก เน้นความนุ่มนวลและมั่นใจเครื่องยนต์ตอบสนองดีพวงมาลัยแม่นยำระบบเบรกใหม่แบบ Brake by Wire ทำงานเนียนและมีประสิทธิภาพในการชาร์จพลังงานกลับคืนในรุ่นไฮบริด สำหรับผู้ที่ต้องการความหรูหราสูงสุด รุ่น Maybach ที่พัฒนาบนพื้นฐานของ S-Class ก็ยังคงตอบโจทย์ด้วยวัสดุพรีเมียมระดับสูง การออกแบบที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม และความเงียบสงบที่สุดในกลุ่มซีดานหรู Mercedes-Benz S-Class ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้นำในโลกยานยนต์ระดับหรู ด้วยการผสานเทคโนโลยีอัจฉริยะความสะดวกสบายเหนือระดับและความประณีตที่ไร้กาลเวลาทำให้เป็นรถที่ไม่ได้เป็นเพียงยานพาหนะ แต่เป็นประสบการณ์ที่เติมเต็มทุกการเดินทางอย่างแท้จริง